ค่ะมาดูเรื่องที่มีความสุขใจกันดีกว่านะคะไทยเบฟค่ะนำเสนอสุขสยามมหาสงกรานต์มหาสนุกนะคะเมืองสุขสยามที่ไอคอนสยามจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนค่ะ
สุขสยามมหาสงกรานต์มหาสนุก สนุกแบบไทย งานสงกรานต์เนี่ยเราถือว่าเป็นหนึ่งในประเพณีของประเทศไทย จนกระทั่งยูเนสโกเนี่ยให้สงกรานต์ไทยเนี่ยเป็นหนึ่งในมรดกทางวัฒนธรรม ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราดำเนินการเนี่ยเราวางแผนในการจัดงานที่เป็นประเพณีวัฒนธรรมเนี่ยมาตลอด มีการทำพิธีการแสดงการเล่นเรื่องต่างๆของทุกภาคนะครับภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ภาคอีสานก็ถือว่าสุขสยามเนี่ยจัดงานเพื่อเป็นตัวแทนของประเทศไทยเพื่อจะนำประเพณีวัฒนธรรมและสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาสงกรานต์ให้กับชาวต่างชาติได้รับทราบ คือเราเราจัดงานสงกรานต์เนี่ยร่วมกับไทยเบฟมามาเป็นระยะเวลาไม่ต่ำกว่า ห้าหก ปี คือไทยเบฟเนี่ยมีสนับสนุนชุมชนนะครับผลิตภัณฑ์สินค้าชุมชนซึ่งเป็นหัตถกรรมไทยแล้วมาจัดจำหน่ายในเมืองสุขสยาม
วันนี้เราก็นำของดีนะคะ ซึ่งเป็นเอ่อมาจากบ้านวังซ่าเป็นเมนูลอดช่องลอดช่องเนี้ยค่ะ เราทำมาจากเส้นผลไม้พื้นถิ่นของจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งสามารถเพิ่มมูลค่าให้กับเกษตรกร แล้วก็นำมาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถเพิ่มมูลค่า แล้วก็เพิ่มโอกาสทำการตลาดให้กับสินค้าของชุมชนได้ค่ะ
ผ้าขาวม้าของเราตัดเย็บที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ แต่ว่าทอที่จังหวัดสุโขทัยค่ะ ผ้าของเราเป็นผ้าทอมือด้วยค่ะ รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้มาออกงานในครั้งนี้ เพราะว่าเราได้นำผลิตภัณฑ์จากชุมชน เอามาแปรรูปให้เป็นเสื้อผ้าสตรีค่ะ แล้วก็เอามาจำหน่ายทำให้ได้ยอดขายเพิ่มมากขึ้นค่ะ
Water Festival สองพันยี่สิบห้า วันที่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายนนี้ แล้วพบกัน บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัด มหาชน
ใกล้แล้วนะคะสำหรับเทศกาลสงกรานต์นะคะ Water Festival นะคะใกล้ที่ไหนไปที่นั่นคุณก้องมี
ครับ ใช่
plan จะไปไหนคะ
ก็อาจจะเที่ยวอยู่ใกล้ๆเนี่ยแหละครับยังไม่ได้วางแผนอะไรชัดเจนนะครับ
อืม
ก็พักผ่อนด้วย
ค่ะ อันอยู่บ้านที่ไหนเดี๋ยวจะเอาน้ำไปสาดนะคะ <laughs> เตือนไว้ก่อนนะคะ
<chuckles> ครับ